ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Auto car master จุดหมายปลายทางสำหรับผู้ที่ชื่นชอบเครื่องบินทหารและพลเรือน ยานยนต์ล้ำสมัยและเครื่องจักรสมรรถนะสูงที่นี่เราจะพาคุณเจาะลึกเครื่องจักรที่น่าทึ่งจากทั่วโลก พร้อมรีวิวเชิงลึกรายละเอียดทางเทคนิคและการวิเคราะห์ประสิทธิภาพในรูปแบบที่เข้าใจง่ายและน่าติดตามสำหรับวันนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับ rtaf-5 รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ซึ่งเป็นอีกก้าวสำคัญของโครงการพัฒนาเครื่องบินขับไล่ของกองทัพอากาศไทย และเหตุผลที่ทำให้มันโดดเด่นในเวทีอากาศยานของโลก rtaf-5 รุ่นปี สองพันยี่สิบหก คือการพัฒนาอย่างก้าวกระโดดของกองทัพอากาศไทย ในความพยายามที่จะเพิ่มความสามารถและความพึ่งพาตนเองด้านการบินโดยเครื่องรุ่นใหม่นี้พัฒนาต่อยอดจากแนวคิดเดิมของ rtaf-5 ด้วยการอัปเกรดระบบอาวุธระบบอิเล็กทรอนิกส์และเครื่องยนต์ให้ทันสมัยมากยิ่งขึ้น รองรับการใช้งานร่วมกับอาวุธทั้งของฝั่งตะวันตกและตะวันออก ทำให้มีความยืดหยุ่นสูงทั้งในภารกิจต่อสู้อากาศและการโจมตีภาคพื้นดินอย่างแม่นยำเครื่องยนต์ที่ติดตั้งใน rtaf-5 รุ่นใหม่นี้เป็นเครื่องยนต์เทอร์โบแฟนสมรรถนะสูงให้แรงขับมากกว่า เก้าพัน ปอนด์ทำให้มีความเร็วและอัตราการไต่ระดับที่ดีกว่ารุ่นก่อน โครงสร้างตัวเครื่องออกแบบให้มีคุณสมบัติลดการตรวจจับด้วยเรดาร์ โดยใช้วัสดุดูดกลืนคลื่นเรดาร์ แม้จะไม่ใช่เครื่องบินล่องหนระดับเจเนเรชันที่ ห้า แต่ก็สามารถลดการตรวจจับจากศัตรูได้ในระดับหนึ่ง เพิ่มโอกาสในการรอดและปฏิบัติภารกิจสำเร็จอีกจุดเด่นสำคัญคือภายในห้องนักบินรุ่นใหม่ที่ทันสมัยมีหน้าจอแสดงผลหลายหน้าจอแบบสัมผัส จอ เอช ยู ดี มุมมองกว้าง และระบบเล็งแบบติดหมวกนักบินช่วยเพิ่มความคล่องตัวในการควบคุมและลดภาระงานของนักบินอย่างมาก ระบบควบคุมการบินแบบ Fly by Wire ยังช่วยให้การควบคุมเครื่องแม่นยำและปลอดภัยมากขึ้นในทุกสถานการณ์สำหรับการติดตั้งอาวุธ rtaf-5 สองพันยี่สิบหก รองรับทั้งอาวุธปล่อยนำวิถีอากาศสู่อากาศเช่น เอ็ม เก้า Sidewinder และอาวุธนำวิถีที่พัฒนาขึ้นเองในประเทศ ตลอดจนระเบิดนำวิถีและถังเชื้อเพลิงเสริม ความยืดหยุ่นนี้ทำให้สามารถปรับแต่งเครื่องให้เหมาะสมกับภารกิจหลากหลายได้อย่างง่ายดาย อีกระบบสำคัญคือชุดอิเล็กทรอนิกส์สงคราม ซึ่งรวมถึงระบบเตือนเรดาร์ระบบรบกวนคลื่น และระบบปล่อยเป้าลวงช่วยให้เครื่องบินสามารถหลบหลีกการตรวจจับของศัตรูได้อย่างมีประสิทธิภาพนอกจากนี้ยังมีระบบ Data Link ที่สามารถแลกเปลี่ยนข้อมูลเป้าหมายกับหน่วยอื่นในเวลาเดียวกัน ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของสงครามยุคใหม่ rtaf-5 รุ่นปี สอง พันยี่สิบหก ไม่เพียงแต่โดดเด่นด้านสมรรถนะ แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความภาคภูมิใจและความสำเร็จทางเทคโนโลยีของไทย ที่พัฒนาโดยฝีมือคนไทยผสานกับความร่วมมือจากต่างประเทศ ถือเป็นอีกหนึ่งก้าวของอุตสาหกรรมการบินไทย ที่สามารถสร้างเครื่องบินที่ตอบโจทย์การรบยุคใหม่ได้ในงบประมาณที่เหมาะสมหากเป็นไปตามแผน เครื่องรุ่นนี้จะเข้าสู่การทดสอบบินในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบหก และจะถูกประเมินประสิทธิภาพอย่างละเอียดก่อนนำเข้าประจำการ ซึ่งมีแนวโน้มจะเป็นกำลังหลักของกองทัพอากาศไทยในอนาคต ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้และอยากติดตามข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับเครื่องบิน รถยนต์และเทคโนโลยีการทหารรุ่นใหม่อย่าลืมกดติดตามช่อง Auto car master